สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ศุกร์ที่แล้วเนี่ยเราก็มีฝากสแลง TikTok ไปตั้งเยอะใช่ไหม วันนี้เราจะมาฝากสแลงเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ใช่สแลงที่แบบเป็น text เป็นคำนะคะ วันนี้เราจะมาฝาก สิบ อีโมจิที่มาจาก TikTok กันค่ะ ใครที่แบบชอบ scroll ใน comment section เนี่ยก็อาจจะเจอเห็นได้บ่อยๆ จีก็เลยอ่ะเอามาฝากซะหน่อย แล้วก็มีตัวอย่างให้ด้วยเผื่อใครอยากเอาไปใช้จริงๆนะคะ ก็โอเค เริ่มกันเลยกับอีโมจิที่หนึ่งค่ะ ก็คืออีโมจิที่เป็น clown face นั่นเอง clown face เนี่ยมันพยายามจะสื่อว่าคนคนนี้เขาแบบ very unintelligent ถ้าพูดง่ายๆ มันคือคนที่แบบ dumbass อะ like they're doing something really dumb, so we're calling them a clown อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้ายกตัวอย่างการใช้งานนะคะ เดี๋ยวจีจะขึ้นประโยคไปให้ด้วย แล้วก็ค้างให้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นเราไปเจอผู้หญิงที่เขาแบบทำอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเราอาจจะคอมเมนต์ว่าแบบ oh my god, some girls can be so creepy เป็นรูปอีโมจิร้องไห้ตามด้วย clown ค่ะ มันหมายความว่าเขาเนี่ยทำอะไรที่มันแปลกมาก ทำอะไรที่มัน weird มันแบบ you know it freaks people out, so yeah, we're calling them a, a clown หรือว่ายกตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราอยากทวีตหรือว่าอยากคอมเมนต์อะไร หรือเอาไปใช้ในแคปชั่น TikTok ก็ได้นะ ก็คือ more often than not, I believed in people's goodness and it has left me looking like a clown. บางทีเนี่ยเราแบบเชื่อในความดีของคนมากเลยนะคะ แต่ว่า it has left me looking like a clown มันทำให้เรากลายเป็นตัวตลกซะงั้นเลย แล้วก็แถม emoji clown ไว้ข้างหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่าง emoji clown face นะคะ อันที่สองเป็น emoji birthday cake ค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่า อ้าวเค้กก็เป็นแค่แบบ happy birthday แล้วก็ใช้เค้กหรือเปล่า จริงๆแล้ว emoji นี้มันมีอีกความหมายค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยอยู่ดีๆ มันก็กลายเป็น alternative สำหรับ the peach emoji หรือว่า the booty emoji นั่นเองนะคะ ก็คือ it's talking about your butt, it's talking about your สะโพก your ก้นนะคะ ก็ถ้าเอาไปคอมเมนต์อย่างเงี้ย อันนี้อาจจะแบบใช้เล่นกับเพื่อนอย่างเดียวนะ อันนี้คือ very cautious อย่าไปใช้แซวคนที่เราไม่รู้จักหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะ มันอาจจะกลายเป็นแบบ sexual harassment ก็ได้นะ ฉะนั้นรบกวนใช้คอมเมนต์นี้หรือว่าอีโมจินี้กับคนที่เรารู้จักเท่านั้นนะคะ ก็คือยกตัวอย่างคอมเมนต์เช่น nice cake emoji ก็อาจจะแบบพูดว่าประมาณแบบ oh nice butt อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ หรือว่า that cake emoji ก็จะเป็นแบบ oh that ass, that butt อะไรอย่างงี้นะคะ อีโมจิที่สามค่ะ คือ อีโมจิ a person standing เป็นตัวคนแล้วก็ยืนแบบงงๆ ไม่มีหน้าไม่มีอะไรทั้งนั้น ยืนแบบยืนแข็งทื่อเลยนะคะ อันเนี้ยมันก็จะแบบพยายาม imply ว่าเออ standing awkwardly อันนี้ใช้ในเคสประมาณว่าเราเจอวิดีโอที่มัน weird มัน freaky มันแบบโอ้ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันฉันมาดูวิดีโอนี้ได้ยังไงนะคะ ก็อาจจะคอมเมนต์ว่า I don't know what I just watched แล้วก็มีแบบ standing emoji ไปด้วยอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบยืนงง ยืนงงอยู่เฉยๆเลยแบบเออดูอะไรไปวะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น emoji person standing นะคะ อันที่สี่ค่ะ emoji หัวกะโหลก หรือว่าใช้คำว่า dead แทนก็ได้นะ Basically แล้วเนี่ยอีโมจิอันนี้นะคะมันจะเป็นแบบ uh, it's the new emoji for like the crying laughing face นะคะ It's short for LOL or like when you find something really funny เวลาเราไปเจออะไรที่มันตลกเงี้ยเราก็จะแบบ oh my god I'm dead อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันเป็น slang อยู่ แต่แทนที่เราจะเขียนอย่างนั้นค่ะ เราก็มาใช้อีโมจิหัวกะโหลกนี้แทนก็ได้เหมือนกันใช่ไหมสมมุติเราเจออะไรที่มันฮาๆเราอาจจะเขียนคอมเมนต์ประโยคอย่างนี้ค่ะ ก็คือ I'm dead with a skull อืม skull ก็คือแบบเออเราตายจริงๆแหละแต่ว่ามันตลกมากจนเราแบบขำจนตายไปเลยกลายเป็นโครงกระดูกไปเลยนะคะ หรือว่ายกตัวอย่างทวิตอันนี้อันนี้มาจากทวิตของ Legendary Lakers นะคะ อันนี้คือเขาพูดแซวแหละเขาก็บอกว่า look at this guy he came high as hell แล้วก็มีแบบ skull emoji เยอะๆด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือแบบเออฮามากเลยดูหน้าเขาสิอะไรอย่างงี้ แล้วหน้าผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นหน้าแบบมึนๆ ตาแดงๆ เหมือนกำลังเมากัญชาอยู่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็นั่นคือวิธีการใช้ dead I'm dead หรือว่า the skull emoji นั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า you know เวลาเราไปเจออันนี้เนี่ยมันจะเป็น sparkle สีทองนะคะเอ่อพูดยังไงดี อันนี้เนี่ยสามารถใช้เวลาที่เราเจออะไรที่มันแฟนซีก็ได้ หรืออย่างบางคนอาจจะใช้เป็นการ mock เป็นการแบบล้อเลียนก็ได้แบบเออสมมติเราเห็นผู้หญิงที่เขาแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะ show off ว่าเอ้ยเขาได้ไปแบบทริปที่มันเลิศหรูแพงมากไปอะไรที่แพงมากนะ เราอาจจะไปคอมเมนต์แบบแซวๆก็ได้แบบ sparkle emoji fantastic sparkle emoji อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการแบบ sarcastic เป็นความ sarcastic นิดนึงแล้วก็เป็นการ mock ด้วยนะ ฉะนั้นใช้กับคนที่เราเขาเรียกว่าอะไร สนิทเท่านั้น หรือว่าถ้าเราอยากคอมเมนต์นะคะว่าแบบเออมันไม่ใช่แค่ you คนเดียวนะ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด พยายามจะ emphasize ไอ้ตรงกลางที่อยู่ระหว่างไอ้ emoji sparkle เนี่ย ก็อาจจะพิมพ์คอมเมนต์ว่า it's not just you sparkle emoji it's everyone แล้วก็จบด้วย sparkle emoji อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็นการล้อแบบเออมันไม่ใช่ you คนเดียวนะ ทุกคนเขาก็ได้เหมือนกันหมด เป็นการย้ำการใช้ sparkle ก็เป็น emphasis on the point อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ emoji อันต่อมาค่ะ หลายคนอาจจะเจอหน้านี้ อันนี้จะ creepy นิดนึงนะ เป็นแบบรูปตา รูปปาก แล้วก็รูปตาใช่ไหมมันก็จะเป็นหน้าผู้หญิงคนนึงแหละ emoji อันนี้เนี่ยก็คือแบบ feeling stunned feeling surprised รู้สึกตกใจ รู้สึกแบบประหลาดใจแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำหน้าแบบตาโตปากเหวออะไรอย่างนี้เลยนะคะ แบบไม่รู้เลยว่าเราจะเราควรจะ react ยังไง เราควรจะพูดยังไง ถ้าใครเคยเห็นมีมแบบ the woman was too stunned to speak อันนี้ก็คืออีโมจิที่แบบ represent มีมนั้นเลยค่ะ สมมุติถ้าเราอยากเอาไปคอมเมนต์เนี่ยอาจจะใช้ได้ว่า wait why did you do that แล้วก็ใส่หน้าอีโมจินี้เข้าไป มันก็จะเพิ่มอรรถรสในการคอมเมนต์ของเราได้มากขึ้นนะคะ อันต่อมาค่ะเป็นรูปกราฟขึ้นกับกราฟลงเนาะกราฟขึ้นก็จะเป็นสีแดงกราฟลงก็จะเป็นสีฟ้าเนาะในอีโมจินะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกราฟอันนี้มันเอาไว้แบบอธิบาย stocks หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าพอชาวเน็ตเนี่ยเขาไปเจอเขาก็เอามาใช้ในแบบ บริบทที่แบบเกี่ยวกับ respect นิดนึง สมมติเราไปเจอคนที่แบบเออเขาทำดีเขาแบบทำบุญให้กับคนขอทานนู่นนี่นั่นเขาช่วยคนขอทานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจากที่ตอนแรกเราไม่ชอบใช่ไหมเราก็อาจจะแบบพิมพ์คอมเมนต์ว่าแบบ my respect for him went แล้วก็ใส่อีโมจิไปสามตัวเป็นแบบ went up นะคะ มันก็คือ up กับ down ถูกไหมหรือถ้าแบบเราไปเจอคนที่เขาทำความดีเสร็จปุ๊บทำความไม่ดีต่อเลย ก็อาจจะพิมพ์คอมเมนต์ว่า my respect for him went up and then it went down crashing down เลยก็คือแบบยิ่งเราใส่ไอตัวกราฟเยอะเท่าไหนเนี่ย ก็แปลว่า increase เยอะขึ้น increase น้อยลงเท่านั้นนะคะอีโมจิตัวที่ แปด คืออีโมจิตกปลาค่ะ ก็คือเวลาเราไปเจอใครที่เขาแบบ obviously look really good, but then they are captioning it that they don't look really good, so they're like finding compliments, they want people to compliment them. เขาเนี่ยโพสต์รูปที่แบบเออดูดีนะ แต่ว่าลงแคปชั่นประมาณว่าแบบเอ้ยไม่สวยเลย คือเขาพยายามแบบอยากให้คนคอมเมนต์ว่าเออสวยจังน่ารักจังอย่างงู้นอย่างงี้งั้นใช่ไหมฝรั่งเขาเรียกคำนี้ว่า fishing ค่ะ มันเหมือนเป็นการล่อให้แบบเออเหยื่อมาแบบกินเบ็ดอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าเราไม่รู้จะพูดอะไรเราก็ไปคอมเมนต์ตัวตกปลาเยอะๆนะคะ เป็นแบบเบ็ดแล้วก็มีปลาห้อยตรงเตงอยู่ อันนี้ก็จะแบบอืมบอกว่าเออ you're trying to fish for compliments, right อะไรอย่างงี้เนาะอีโมจิอันที่ เก้า ค่ะ ก็คือรูปน้องคนนี้นะคะ เป็นตาแบบวิงวิงนิดนึงกับทำมือชิดกันสองอัน ก็คืออันเนี้ยเนี่ยก็จะ imply ว่า I'm very shy, I'm very bashful, I'm embarrassed นู่นนี่นั่นก็คือแบบเขินๆนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอาไปใช้ในแคปชั่น TikTok อาจจะแบบ I like you but um I'm shy แล้วก็ต่อด้วยอีโมจินี้มันก็จะเพิ่มความแบบบ้องแบ๊วความแบบเออความน่ารักขึ้นมานิดนึงนะคะ ความแบบอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีโมจิตัวสุดท้ายค่ะอีโมจิตัวนี้ก็คืออีโมจิเป็นแบบ take note นะคะ ก็คือแบบเออจริงๆแล้ว hand emoji ก็คืออาจจะแบบเออ take note ใช่ไหม แต่พอเอามาใช้ในบริบทที่เป็นแบบโซเชียลอย่างเงี้ยก็คืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้คนรู้เป็นการ emphasize เหมือนกันเป็นการ take advice จากเขาเหมือนกัน สมมติเราไปเจอวิดีโอที่พูดถึงว่า having dogs or owning pets can improve your mental health เราก็จะแบบพิมพ์ emoji ว่าเป็น hand emoji get hand emoji a hand emoji dog ก็คือเหมือนเราเป็นการก็คือเป็นการที่เราแบบ take mental notes ว่าเออถ้าเรามีหมาเนี่ยมันก็จะช่วยให้ mental health ของเราดีขึ้นนะคะ มันเป็นเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร emphasize อย่างหนึ่งแหละ มันแบบเป็นอะไรที่ตลกตลกเป็นโจ๊กนะคะ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยถึง สิบ อีโมจิที่จีรู้สึกว่าจีเนี่ยใช้บ่อยมาก แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไร เห็นใน TikTok อยู่บ่อยนะคะ ใครที่แบบเออเคยเห็นอันไหนใน TikTok ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้เนอะแล้วก็ใครอยากลองคอมเมนต์อะไรด้วยการใช้อีโมจิแบบนี้ก็ลองใช้ดูในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงนะคะ
knd Intern กลับมาแล้วนะครับ มีคนถามถึงเยอะเลย ขอโทษสำหรับทุกๆคนที่กำลังรอคอยอยู่ เพราะว่าต้องรีบไปส่งรายชื่อบริษัทที่อยากฝึกงานกับทางสถานศึกษากันแล้วใช่ไหมครับ โอเค กลับมาแล้ว knd Intern Gen เจ็ด รุ่นที่ เจ็ด แล้วสำหรับน้องๆฝึกงานที่คำนี้ดีนะครับ So we're looking for two interns coming in and being a part of our little team ในตำแหน่งของ Creative นะครับ แต่ว่าสองคนที่จะรับเนี่ยจะมีโฟกัสที่ต่างกัน คนแรกเนี่ยมาคิดสร้างสรรค์รายการวิดีโอบน YouTube เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดเทียบให้เห็นภาพก็คือน้องๆที่จบมาทางนิเทศวารสาร มนุษยศาสตร์ศิลปศาสตร์ คือสายผลิตสื่อสายสร้างสรรค์นะครับ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยคนที่สองต้องมาคิดและสร้างสรรค์งานฝั่ง education โดยเฉพาะ นี่คือเนื้อหาที่จะเน้นเรื่องการพัฒนาภาษาอังกฤษอย่างเต็มรูปแบบแล้ว เพราะว่ามีคนถามถึงมาเยอะเลย แล้วก็เราคิดว่าอยากจะทำเอ่อเนื้อหาทางฝั่งนี้อย่างจริงจังเลยนะครับ คือเป็นสาย education จริงๆ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาฝึกงานตรงนี้น่าจะต้องมาทางสายศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์ เรียนมาเรียนมาทางการศึกษาอย่างแท้จริง แล้วก็อาจจะเป็นสมมตินะครับ คนที่เรียนจบไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้ นี่คือแบบสเปคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากฝั่งนิเทศวารสารแล้วนะ เราก็ยังเปิดรับคนฝั่งครุและศึกษาศาสตร์ด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการฝึกมาฝึกงานเพื่อจบการศึกษาหรือว่าฝึกเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับสถานศึกษาก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ระยะฝึกงานอย่างน้อยเนี่ยเราอยากได้ สาม เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ work from home แต่ว่าต้องมีการมาเจอกันบ้างอย่างน้อยวีคละสองครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการทำงานออนไลน์กันอีกวีคละสองครั้งนะครับ คนที่อยากสมัครต้องตอบคำถามมาเป็นวิดีโอ เพราะฉะนั้นถ่ายตัวเองเลยตั้งกล้อง แล้วก็ตอบคำถาม สี่ คำถามนี้มา ข้อ หนึ่ง แนะนำตัวเองเป็นภาษาไทย ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ข้อ สอง Tell us about yourself in English for two minutes เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ให้พูด สอง นาที อย่าพูดเรื่องซ้ำกับที่พูดเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ข้อ สาม ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ข้อนี้ If you can take any classes in the world, what are three classes that you will take? ถ้าเกิดคุณสามารถจะ take class เรียนวิชาอะไรก็ได้ในโลกนี้ สาม วิชา คุณจะเรียนวิชาอะไร ตอบภาษาอังกฤษนะครับ ข้อ สี่ ตอบภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน What are your five favorite words in English? Tell us their meaning and tell us why you like those words. คำที่คำนี้ดีของคุณ ห้า คำ คือคำว่าอะไรบ้าง แต่ละคำมีความหมายยังไง และทำไมคุณถึงชอบคำนั้นๆนะครับ รวมกัน สี่ ข้อขอไม่เกิน สิบ นาทีนะ เพราะฉะนั้นแนบคลิป วิดีโอ สิบ นาทีที่ตอบคำถาม สี่ ข้อนี้มาทางอีเมล kndstudio dot official at gmail dot com อีกครั้งนะครับ kndstudio dot official at gmail dot com นะครับ แนบรูปแล้วก็ลิงก์โซเชียลมีเดียที่คุณใช้ประจำมาอย่างน้อยหนึ่งอย่าง จะเป็นลิงก์ YouTube หรือว่า ไอ จี หรืออะไรก็ได้นะครับ ส่งมาหนึ่งอย่าง แล้วก็แนบคลิป สิบ นาทีอย่างที่บอกนะครับ deadline คือ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ deadline สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ แล้วเจอกันสำหรับทุกๆคนที่อยากจะมาฝึกงานกับทีมคำนี้ดี ในฐานะ knd Intern Gen เซเว่น แล้วเจอกันนะครับ